ไปใส่เหมิด ลูกกับพ่อลูกเมียกับพ่อเมีย จะไหนคือว่าอยู่บ้านอยู่เฮือน
เพราะ
เอา ไปใส่มา
โอ้ยอีลาไปเล่นเท่านั้น เล่นน้ำหมูมาไปซุ่มตำบักหุ่งมาเสียเด้อเดียหัน
อืม อืมเมียมึงเด้
อีแม่กับผู้แลอยู่แก๊งเราผู้แล เพราะ อีพ่ออันเฮ็ดบ่สมเว้ยป่านนั้นอยู่ตัวหน้าคนอื่นในหลายทำไม่จงไม่พูดมากก็บันอันพ่อจงมาเนาะ อันปัดมาดว่าซั่นว่าสิตีแม่นั่น
โอ้ย อืม
ปานแท้มาอีแม่มาแล้วบ่กล้าเฮ็ดเอ็ดง่อยๆอยู่เว้ย
มันบ่กล้าเฮ็ดจั่งใดพ่อเกรงใจเรา คนหมู่หลายเกรงใจเราอืม
ฮะ
เสียไปพ่อขึงใส่จังซั่น บ่ต้องสองต่อสองเด้
แม่นบ่
เออ หาลังเทื่อหวะ
แม่นบ่ ใส่อยู่กับอีแม่สองคนนะกินอยู่บ่เท่าอันนั้นอยู่บ่เอาอันนี้อยู่บ่คือเว้าดีแท้บัดนี้เก่งแต่น้ำหมู
เอา เมียมึงเนาะ เมียทับ
แม่นบ่
อืมห้างเทื่อก็เป็นตาเครียดเด้นี่มาบ้านบ่เคยเห็นจักเทื่อจักมันพากันไปไส เศร้าเศร้าเศร้าอย่ามาเว้า เรื่องแม่มึงนี่
เป็นหยังสู้อีแม่บ่ได้แม่นบ่พ่อ หนูว่าแล้วพ่อหันทำท่าเก่งซื่อๆนี่แหละ
มันบ่อยากเว้าหมู่หลายบ่อยากเว้า อืม
เกรงใจบ่
เกรงใจ
โอ
หมู่พวกหาลังเทื่อมันศูนย์มันก็ห่วยมันบ่เคยเห็นพอศูนย์เนาะ
้ อันบัดที่หนูเนาะถ้าเป็นที่หนูเด้อพ่อถ้าหนูเอาผัวนี่เนาะพ่อเด้อ น่าจะเหยียบคอมันไว้เน็กคอมันไว้โลดถ้าหนูเอาวะ
มึงก็มึงก็สิเก่งคือกันล่ะกับแม่กูว่า
เออ มาจะมาเก่งก็หนูบ่ได้
มีผู้มาจีบหรอวะเดี๋ยวนี้
แต่ว่า ก็มีอยู่จ้ะ
<laughs> เออเอามาก็ดีแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพออืม มันก็ดีล่ะเนาะ
แต่อีล่าบ่คิดว่าสิเอาง่ายดอกพ่อ
บ่
โอ้
อืม
พ่อสีอยู่นี่ตัวนี่แม่
เอายัง
เอ้าพ่อสีสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับมาจะใส่เล็ก
โอ้ย เฮ้ยมาจะมาหาพ่อสีนี่แหล้ว
พ่อมาดูเนาะช่วงนี้เนาะ
เออบอกกับฮอตมานี่ล่ะก็ว่าสิมาบอกข่าวอีแม่ซั่นดอก
อืม
อัน
เรื่องหยังเหรอ
บ่ จักมื้อน่ะเจ้าไปเรียนอยู่นำอีแม่เด้อซั่นดอกข้อยเห็นมันอยู่เงียบๆเหงาๆผู้เดียวซั่นดอก
เออ
เออ อัน อัน พ่อสี ไปดิพ่อสี
ลูกสาว
ฮะ
ลูกสาว
ลูกสาวเจ้าบ่สวัสดีจ้า
ลูกสาวเดียว
บ่
เออ
มีผัวแล้วบ่ล่ะ
บ่มันบ่ทันให้มันเอาดอกมันยังน้อยอยู่
บ่ บ่
เฮ็ดหยังบ่ทันเป็นอยู่
อัน โอ้งานบ่
วันหนึ่งกันไปเล่นกับหมู่พุ่น
บ่
อืม
บ่ซั่นคิดจะได้ผัวบ่
ยังบ่ทันได้คันแม่อ้าย
เฮ้อ
น่ะ
อือฮึ
ยังไม่ได้ขั้น
จ้า
เว้านั่นมันเว้ามันบ่ทันได้เป็นสาวเป็นผู้ใหญ่ก็เว้าจังซี่ล่ะ
บ่ โอ
อืม้ สิมันไปจังได
ห่วย บ่ต้องเป็นสาวบ่
ว่ามันโตใหญ่ซื่อเด้
บ่คือเฒ่าแล้วซั่น
อืม ยัง เฒ่าจังไดหัวก็ได้สิบหกสิบเจ็ดหนึ่ง
บ่
แม่น
อืม
อื
มันบ่ได้แต่งหน้าซื่อตัวนี่เด็กน้อย
ม บ่ บ่ โอ
พ่อเป็นผู้ใดพ่อ
้
บักเล็กลูกแม่จง
เพิ่นมาเฮ็ดหยัง
มาเรียนกับพ่อนี่ล่ะ
มื้อหลังบ่ต้องมาก็ได้เด้อว่าบ่เข้าหู
อืม
นั่นเห็นบ่
อุ้ย
มันหายรถเด้มันบ่ฮู้จักความปานใดเด้
บ่ ว่า คนมักคนมักผู้หญิงแบบนี้ล่ะบ่ ติดต่อข่อยนะบ่
โอ้ มักผู้หญิงแบบนี้ถ้าอยู่นำกันแล้วมันสิหนักเด้เออ
บ่ ห่วย
แม่มันนี่ล่ะเออโอ้
บ่ เป็นจังไดล่ะ
ก็สิคือลูกตัวลูกจังไดแม่ก็สิจังซั่นตัว
เอ้า
บ่
อืม
เจ้าบ่เคยเบิ่งบ่ฉะนั้นแม่เจ้าบ่เคยบอกเคยสอนบ่
อือ
นั่น
เขาว่าหันเบิ่งเมียให้เบิ่งแม่
อืม เว้าม่วนๆแหน่เว้ากับอ้ายเพิ่นม่วนๆแหน่ลูก
จ้า
อันนี้อันนี้มันบ่แม่นซั่นเด้มันบ่แม่นว่าให้เบิ่งแม่เด้นี่
อืม
เบิ่งแม่ให้เบิ่งลูกอันนี้
อืม <laughs>
นั่นแหละ
อืม
<laughs> ลากกว่าแต่ซั่นแหละ
อันมื้อแลงว่างอยู่บ่
ว่าสิสิไปชวนเขาไปบ่ได้เด้มามาเล่นอยู่เรือนติถ้าสิมา
เอา บ่ซั่นนี่ก็สิหวงจังเลยพอสี
ว้าวลูกสาวเดียวเนาะ
ลูกสาวเดียว
อืม
โอ้ย
ผู้ใดเขาสิบ่แพงลูกสาวเดียว
บ่ โอ้ย
อีพ่อก็เพลงนี้ได้อยู่บ่พ่อ
แพงบ่แพงหยังแต่บ่แพงลูกสิไปแพงไผ
เออ แพงทุกอยู่นี่นะอย่ามันขึ้นคาดอยู่นี่ลูกเจ้ามันบ่แพงบ่วะ เออแพงกับแพงจ้ะ
เฮ็ดเวียกก็บ่ทันเป็นอยู่
บ่
เออ
อืม
เรียนก็หัวก็เรียนจบ
โอ
ว่าสิ้ไปส่งเรียนมหาลัยพุ่น
บ่อ
อืมื
ม
ว่าสิเรียนลามหั่นแหละ
เออเฮ้อ
<laughs>
เรียนล่ามเนี่ยล่ามหยังล่ะ
เรียน
ตามพงลามป่า
อือ
เรียนจบม หกแล้ว
บ่
พอถามว่า มึงสิไปเรียนต่อนี่มึงไปเรียนสาขาใดล่ะ
บ่
มึงถนัดอันใด
อืม
เรียนจบม หกแล้วนี่เออ
เออ
บ้านนี้ว่าอยากไปเรียนมหาลัย
อืม
พ่อเลยบ่ขัดใจเด้พ่อว่าเอออยากไปก็ไปลูกเลยว่าซั่น
เออ โอ
แต่ว่าแต่เรียนในอันสาขาที่เจ้าของถนัด
้ บ่
เออ
เรียนสาขาเนี่ยเหรอบ่ที่นี่
ถนัดสาขาใดเหรอลูก
ถนัดขวาแล้ว
ฮึ
แน่ อุ้ยบ่แม่นถนัดขวา
โอ้ย
อ่ะ
คือถนัดที่เจ้าของเรียนมานี่มันเรียนสาขาใดเกษตรหรืออีหยัง
โอ้ย
เอิ่นเป็นดาราบ่อีหยังเขามีให้เรียนหลาย
อ๋อ
อืม
อัน
แต่ตอบตรงนี้ก็ยังตอบบ่ได้
ศาสตร์ก็มอนแล้วเหรอ
ศาสตร์กับหมอน
จ้ะ
ฮึ เฮ้ย
เกษตรศาสตร์
นี่เรามองสิได้ผัว
อื้อ
เกษตรศาสตร์ศาสตร์
อัน
อืม
กับหมอนลูกกู
ผู้สาวอันลูกสาวพ่อชื่อหยังพ่อ
เสื้อนสี
บ่
อืม
อันสาวสี
จ้า
อัน อันเจ้ารู้จักหน้าข่อยอยู่บ่
อืม
อันหน้าข่อยหน้าข่อยมันสิเดียนติดกันเนาะกับหน้าเจ้าหั่นน่ะ
เอาแม่นบ่
เออเจ้าเห็นอยู่บ่อันเถียงอันหลังคาอันมุงหญ้าน่ะนะที่มีผ้าแอมมันซอๆหั่นน่ะ
อ๋อ
เอาผ้าแอมซอๆเถียงหน้าข่อยอยู่หั่นน่ะ
เออเออ เออ
เจ้าเคยไปบ่เจ้าเคยเห็นบ่
นาเจ้านี่ในเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรบ่อ้าย
เออเกี่ยวก็คือเสียตลา
เว้ย ไม่หยังมึงเว้าว่าเอิ่น
บ่
เกรงใจกูบ่น่ะ
ผมบอก
มึงสิชวนไปเถียงหน้าบ่คือจังได
บ่แม่นคือบอกลูกสาวเจ้าว่าเคยเห็นทางไปหน้าบ่หน้าข่อยหั่นน่ะ
อืม
บ่ได้นั่น
พ่อ
อันนี้ก็อย่าเว้านำเขาหลาย
<laughs> อันพ่องูจักนาแล้วบ่ล่ะหนูเห็นพ่อเที่ยวไปหาแม่แล้ว
อืม
หูจักบ่หูจักจังได
บ่
อืมแต่อันนี้บ่ค่อยไปทวงดอกอืมอีนางนี่
อัน บ่ อืมอัน
<laughs>
สาวสี
จ้า
นั่นล่ะเด้อ
เออ
ไปก็ได้ไปก็ได้บ่สีนะไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้
เบอร์โทรเบอร์โทร
บ่
แน่
<laughs>
โอ้ยมันก็พอกัน
ถึกสตา
อย่าสุไปอันนี้ได้ไหมผู้ชายเขา
ถึกสตาเลยพ่อ คนมากเล่าเลยแม่
แน่
เริ่มสีขั้นนั่นแหละ
วางสั่นตัวมันเจ้าสู้เขาว่าบักกะนี่
บ่
อืม
อุ้ยนั่นแหละสเปคพ่อผู้ชายบ่เจ้าชู้มันบ่มีเสน่ห์
โอ้ยกูกะงึดอีหลี
จ้า ถ้าแบบคือจังพ่อเนี่ย ซื่อๆนี่บ่มีอันนั้นหั่นบ่มีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่ไม่มีเสน่ห์
สัมพ่อแมงบ่อยู่บ้านจักเทื่อเนาะ
<laughs>
สิจะสิเจ้าสู้ซะบ่หึ
ต้องเป็นผู้ชายแบบเจ้าชู้มันจะค่อยน่าค้นหาไหมพ่อ
อืม
อืม พ่อ
อืม
อันหนูว่าอัน หนูหนูสิออกไปหน้าได้พ่อ
เออ
อืมสิออกไปเบิ่งหน้าเฮาอันแม่
เอาเมื่อปีซีซากมึงบ่เคยออกมึงสิออกไปหยัง
เอาก็จะออกไปเบิ่งหน้าเฮาเนาะหน้าเฮาอะนะ
โอ้
เออ
ย มึงก็สิมาไว้คือแม่มึงแท้บัดนี้
เยอะได้แหละพ่อ
ฟ้าวมาเด้อ
จ้า
โว้ยเป็นตาได้ผัวไว้แท้เนาะลูกกูนี่ มาพ้อกันมือหนึ่งมือเดียวมันก็มาเขาว่าไปทงไปทา บอกฮอดเถียงมาบักนั่นก็เลย ว้าย ตายแล้วลูกกู เป็นยังไงเนาะ